เสื้อตัวละหมื่นก็อาจดูไม่แพง ถ้าคุณยังพลาด 3 ข้อนี้อยู่ครับ คุณผู้ชายหลายคนอาจเคยสงสัยนะครับว่าทำไมบางครั้งเราเลือกเสื้อผ้าแบรนด์ดีๆ แล้ว แต่ก็ยังรู้สึกไม่มั่นใจ หรือดูไม่น่าเชื่อถือเท่าที่ควร Mr. MDX ครับ เรื่องนี้มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ไหมครับ
มีแน่นอนครับ และเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งกว่าแค่ความสวยงามภายนอก ในทางจิตวิทยามีแนวคิดที่เรียกว่า enclothed cognition พบว่าเสื้อผ้าที่เราสวมใส่ไม่ได้เปลี่ยนแค่ภาพลักษณ์ แต่สามารถเปลี่ยนกระบวนการคิดและความรู้สึกของเราได้จริง ๆ เมื่อคุณใส่ชุดที่พอดีตัวและส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดี คุณจะไม่ได้แค่ดูเหมือนคนที่มีความสามารถ แต่คุณจะรู้สึกและทำเหมือนคนที่มีความสามารถมากขึ้นด้วยครับ
กฎข้อที่ 1 Fit is King หรือความพอดีตัวคือราชาครับ นี่คือพื้นฐานที่สำคัญที่สุด เสื้อผ้าที่พอดีตัวจะช่วยเสริมรูปร่างของคุณให้ดูดีที่สุดเสมอ จุดเช็คง่ายๆสำหรับเสื้อเชิ้ตคือ ตะเข็บไหล่ต้องตรงกับขอบกระดูกไหปลาร้าพอดี ไม่ล้ำไปที่แขน หรือร่นเข้ามาที่คอ ส่วนกางเกง กระเป๋าหน้าต้องเรียบไปกับลำตัว ไม่กางอ้าออกมาเหมือนหูช้าง นั่นเป็นสัญญาณว่ากางเกงรัดสะโพกเกินไปครับ การลงทุนปรับแก้เสื้อผ้าให้พอดีตัว คือการลงทุนที่คุ้มค่ากว่าการซื้อเสื้อผ้าแพงๆ แต่ไซส์ไม่พอดีครับ ชัดเจนมากครับ แล้วกฎข้อที่2ล่ะครับ
กฎข้อที่ 2 เข้าใจพลังของสี สีที่คุณเลือกใส่ส่งผลโดยตรงต่อการรับรู้ของคนอื่น ถ้าคุณต้องการสร้างความน่าเชื่อถือในบริบทที่เป็นทางการ สีน้ำเงิน Navy Blue คือตัวเลือกที่ปลอดภัยและทรงพลังที่สุด งานวิจัยด้านจิตวิทยาสีระบุว่า สีน้ำเงินสื่อถึงความน่าเชื่อถือและความเป็นมืออาชีพ ส่วนสีที่แสดงถึงพลังและความมั่นใจคือ สีแดง แต่ควรใช้เป็นองค์ประกอบเล็กๆ เช่น เน็กไทหรือผ้าเช็ดหน้า เพื่อไม่ให้ดูดุดันเกินไป การเลือกสีที่เหมาะสมกับสถานการณ์จะช่วยให้การสื่อสารของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้น ก่อนที่คุณจะเริ่มพูดเสียอีก กฎข้อที่ 3 สร้างสไตล์ไม่ใช่ตามเทรนด์ สไตล์คือการแสดงออกถึงตัวตนของคุณแทนที่จะวิ่งตามแฟชั่นที่เปลี่ยนไปทุกฤดูกาล ให้เริ่มสร้างตู้เสื้อผ้าจากชิ้นคลาสสิกที่มีคุณภาพและใช้งานได้หลากหลาย เช่น เสื้อเชิ้ตสีขาวที่ตัดเย็บดี กางเกงชิโน่สีเบจ และเบลเซอร์สีกรมท่า การมีพื้นฐานที่แข็งแรงจะทำให้คุณสามารถผสมผสาน และสร้างลุคที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองได้ง่ายขึ้น สไตล์ที่แท้จริงคือความยั่งยืนและความมั่นใจที่ไม่ต้องตามใคร
ขอบคุณสำหรับ 3 กฎเหล็กที่นำไปใช้ได้จริงครับ
ยินดีครับ จำไว้ว่าการแต่งตัวไม่ใช่แค่เรื่องของเสื้อผ้า แต่มันคือการสื่อสารว่าคุณคือใคร
สำหรับตอนต่อไป ศาสตร์แห่งการเลือกน้ำหอม อย่าลืมติดตามถามตอบกับผู้เชี่ยวชาญ by Mr. MDX วันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
MDX แบรนด์ผู้ชายอันดับหนึ่ง คิดค้นความล้ำหน้า เพื่อชีวิตผู้ชายมีระดับ